ญินและชัยฏอนนั้นสามารถที่จะทำอันตรายมนุษย์ได้ นะครับในประเด็นนี้เนี่ยนะฮะอุลามะเขาอิจมะเลยนะครับว่าญินและชัยฏอนสามารถที่จะทำอันตรายมนุษย์ได้นะครับในกรณีที่ว่าญินและชัยฏอนมันอยู่ในร่างที่อยู่ในภพเดียวกับเรา นะฮะอย่างเช่นว่าเป็นงูในหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าเป็นงูอยู่ขดอยู่ที่ที่นอน ซอฮาบะห์เข้าไปนะครับก็เลยมีการรบกันเกิดขึ้นสรุปก็คือตายทั้งคู่ นะฮะซอฮาบะห์ก็เอาหอกนะฮะไป แทงงูตัวนั้นตายนะครับแล้วก็จังหวะที่ดึงงูเข้ามาใกล้ใช่ไหมเอาหอกนะฮะจะเอาจะเอาไปปักไว้ที่ผนังที่อะไรอีกทีใช่ไหมพอใกล้มางูก็เลยฉกเข้ามาทัน นะฉกที่ศีรษะนะครับก็เสียชีวิตทั้งคู่พร้อมๆกันเลยนะฮะก็เสียชีวิตไปกันทั้งคู่ตรงนี้ก็คือถ้าหากว่ามาในร่างของงูรูปของงูเนี่ยมันโอกาสตายมันก็มีด้วยกันทั้งคู่ นะครับมีด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าหากว่าไม่ได้มาในร่างของงูนะครับในร่างของมนุษย์ก็มีนะฮะถ้ามาออกมาในร่างมนุษย์ก็คือ สู้กันได้นะฮะชกกันได้ต่อยกันได้เตะกันได้นะกระทืบกันได้นะครับแล้วก็เจ็บกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือสามารถทำได้ซึ่งตรงนี้ยินก็อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องว่าถ้ามาในภพเดียวกับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะยินโอกาสที่จะเจ็บตัวสูง นะครับถ้าหากว่าทำอะไรแล้วก็ไปมาบีบคอแล้วเจอต่อยคืนอย่างเงี้ยเจ็บหนักเหมือนกันนะและดีไม่ดีจะเจ็บมากกว่าคนเยอะด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ใน ร่างที่เป็นยินเลยอยู่ในภพที่เป็นยินเลยเนี่ยสามารถจะทำอะไรมนุษย์ได้ไหมนะครับอันนี้ก็คือสามารถทำได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถทำให้เจ็บหนักได้นะครับหรือว่าทำให้เสียชีวิตได้นะครับอาจจะเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้นะครับทำให้ปวดหัวพอจะอ่านกุรอานก็ปวดหัวหน่อยๆนะฮะพอจะอ่านกุรอานก็ปวดหัวนะครับเจ็บนั่นเจ็บนี่หน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันสามารถทำได้แต่ถ้าเราอ่านอัลกุรอานนะครับอ่านดูอาอ่านอะไรก็จะหายไป นะครับก็จะหายไปหรือว่าแม้กระทั่งในหะดีษซอฮีฮ์ที่ผมเรียนกับพี่น้องแล้วเลือดเสียของผู้หญิงนะครับก็จะเกิดจากส่วนหนึ่งจากชัยฏอนถูกไหมคุณราชาเนาะจากชัยฏอนนะครับที่ว่ามันทำให้เกิดเลือดเสียนะครับในสตรีเนี่ยนะฮะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับตัวของชัยฏอนเองเนี่ยนะฮะจะสามารถจะมีอันตรายได้อย่างน่ากลัวที่สุดแล้วก็สามารถจะฆ่ามนุษย์ได้ถ้าหากว่าใช้คู่กับไสยศาสตร์เท่านั้น นะครับอันนี้จะถือว่าน่ากลัวที่สุดแล้วนะครับก็ใช้คู่กับไสยศาสตร์เช่นพวกไสยศาสตร์พวกตาลาซีมพวกเวทมนต์พวกเขียนคาถาพวกตารางพวกเนี้มันจะทำให้คนเราน่ะเสียชีวิตได้เหมือนกันอันนี้ถือว่าอันตรายนะครับถือว่าอันตรายมากที่สุดถ้าเราอยู่ในเตาฮีดอย่าง แข็งขันชัยฏอนไม่สามารถที่จะฆ่าเราได้แน่นอน นะครับอัลลอฮ์จะทดสอบนะครับอัลลอฮ์จะทดสอบแต่ว่าชัยฏอนน่ะไม่สามารถที่จะทำร้ายคนที่ยืนหยัดในเตาฮีดที่เข้มแข็งได้ครับฆ่าไม่ได้แน่นอนอาจจะมากวนอาจจะมาทำให้เกิดนั่นเกิดนู่นเกิดนี่เหมือนกับซอฮาบียะห์บางท่านนะในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีปัญหาเรื่องยิน มีปัญหาเรื่องยินนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเธอปรารถนาฉันก็จะขอดุอาให้ท่านหายนะครับแต่ถ้าเธออดทนกับเรื่องนี้ได้ เธอก็จะได้สวรรค์ซอฮาบะยะห์นะผู้หญิงท่านนั้นก็เลือกว่าจะอดทนแล้วกันนะครับกับเหตุการณ์ญินตรงนี้แต่ว่าขอให้อย่าโป๊เปลือยแล้วกันเพราะว่าคือเวลาชักเวลาญินมีปัญหาอะไรมาทำร้ายเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับมันจะโป๊ใช่ไหมมันจะเลิกผ้าเลิกนั่นเลิกนี่ก็เลยขอให้อย่าโป๊แล้วกันนะนบีก็ขอดุอาให้นะครับก็ไม่ก็เลยจากนั้นถ้าเป็นอะไรก็คือจะไม่โป๊จะไม่อะไรเลยนะครับจะไม่โป๊จะไม่อะไรก็อันนี้ก็ถือว่า เรายึดมั่นในเตาฮีดนะครับยังไงยังไงญินก็ฆ่าเราไม่ได้ เพราะนั้นอยากให้พี่น้องนะฮะยึดมั่นในเตาฮีดในอะกีดะห์ที่ถูกต้องนะครับตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ